คำแนะนำสำหรับผู้ที่ติดขัดเรื่องเงินจนเป็นหนี้ พร้อมเรื่องดวงชะตา ยอมรับสถานการณ์ปัจจุบัน สิ่งแรกที่ควรทำคือ ยอมรับว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาการเงิน การรับรู้ปัญหาและการเผชิญหน้ากับมันเป็นก้าวแรกในการแก้ไข ปัญหาเรื่องเงินอาจเกิดจากดวงชะตาที่ไม่ดีในช่วงนี้ แต่จำไว้ว่าชะตากรรมสามารถเปลี่ยนแปลงได้หากคุณลงมือทำ วางแผนการเงินอย่างละเอียด ตรวจสอบรายได้และรายจ่ายของคุณอย่างละเอียด ลองแบ่งรายจ่ายเป็นสิ่งที่จำเป็นและไม่จำเป็น เพื่อตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก ทำให้คุณสามารถประหยัดเงินได้มากขึ้น ดวงชะตาที่ดีขึ้นมักเกิดจากการวางแผนที่ดี และมีระเบียบในชีวิต ลดภาระหนี้สิน พยายามเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอผ่อนชำระหนี้ในอัตราที่คุณสามารถรับได้ หรือหากเป็นไปได้ ลองหาสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่า เพื่อชำระหนี้เก่าที่มีดอกเบี้ยสูงกว่า เชื่อว่าเมื่อคุณจัดการกับหนี้สินได้อย่างมีสติ โชคชะตาก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หาวิธีเพิ่มรายได้ พิจารณาหางานเสริมหรือทำงานพิเศษเพื่อเพิ่มรายได้ เช่น ขายของออนไลน์ รับงานฟรีแลนซ์ หรือหาวิธีที่คุณสามารถใช้ทักษะที่มีให้เกิดรายได้เสริม การเปิดรับโอกาสใหม่ๆ อาจเป็นวิธีที่ดีในการเปลี่ยนโชคชะตาให้เป็นบวก เปลี่ยนทัศนคติและวิธีคิด ลองเปลี่ยนมุมมองและคิดบวก เชื่อว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ด้วยการมีทัศนคติที่ดี และการมองหาโอกาสในสถานการณ์ที่คุณเจอ ความคิดที่ดีจะดึงดูดพลังงานบวก และทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้น เสริมดวงด้วยการทำบุญและปล่อยสัตว์ หากคุณเชื่อว่าดวงชะตามีผลต่อการเงิน ลองเสริมดวงด้วยการทำบุญ ทำสังฆทานปล่อยปลา หรือทำสิ่งดีๆ เพื่อขจัดพลังงานลบและเพิ่มพลังงานบวกให้กับชีวิต การทำความดีจะช่วยส่งเสริมดวงชะตา และเปิดทางให้โชคดีเข้ามาในชีวิต พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินและดวงชะตา หากรู้สึกว่าปัญหาหนี้สินมีความซับซ้อน ลองขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินหรือหมอดูที่คุณเชื่อถือ พวกเขาอาจมีวิธีที่ช่วยให้คุณวางแผนและหาทางออกจากปัญหาได้อย่างเหมาะสม สร้างกำลังใจและไม่ยอมแพ้ การแก้ไขปัญหาหนี้สินและการเงินอาจใช้เวลาและความพยายาม อย่ายอมแพ้และให้กำลังใจตนเองอยู่เสมอ เชื่อมั่นในตัวเองและในดวงชะตาที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ การไม่ยอมแพ้และการมีจิตใจที่เข้มแข็งจะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้น กดติดตามเราเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณสนุกและได้รับความรู้ในทุกๆวันนะคะ